ณ พื้นที่ที่แสนห่างไกล มีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ใจกลางป่าสน แถบขั้วโลกเหนืออันแสนหนาวเหน็บ วันคริสต์มาสที่ทุกคนรอคอยได้หวนกลับมาอีกครั้ง เคโลก็เช่นกัน ก็รอคอยของขวัญจากซานตาคลอสเหมือนกับเด็กทุกๆคน แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อของขวัญที่เคโรได้รับ เป็นเพียงตุ๊กตาไม้ธรรมดา
ฉันไม่ชอบของขวัญนี้เลย มันก็แค่ตุ๊กตาไม้ธรรมดา ฉันจะไปขอของขวัญชิ้นใหม่จากซานต้า
และแล้วเจ้าเคโรก็ออกไปตามหาซานตาคลอสเพื่อไปขอของขวัญชิ้นใหม่ เขาออกตามหาไปทั่วทุกหนทุกแห่ง จนได้พบกับซานต้า
คุณซานต้า ของขวัญที่ฉันได้ไปมันเป็นแค่ตุ๊กตาไม้ธรรมดา ฉันขอของขวัญชิ้นใหม่ได้ไหม
โฮโฮโฮ อย่างนั้นเหรอ งั้นฉันจะให้ของขวัญชิ้นใหม่กับเจ้า
ชิ้นนี้มันเล็กไป ขอกองใหญ่กว่านี้ได้ไหม
แล้วซานตาคลอสก็ได้ให้ของขวัญกล่องใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเจ้าเคโลหลายเท่า เคโรรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เขาแบกของขวัญกลับไปด้วยความยากลำบาก เมื่อของขวัญถูกเปิดออก ทันใดนั้นก็มีนกกระสาตัวใหญ่มากบินออกมา เจ้าเคโรตกใจมากเมื่อเห็นเจ้านกกระสาตัวนั้น เขาวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวและกลับไปหาซานตาคลอส
ทำไมคุณซานต้าถึงให้นกกระสามาเป็นของขวัญกับฉัน รู้ไหมว่ามันไล่กินฉันจนฉันเกือบเอาชีวิตไม่รอด
โฮโฮโฮ ก็เพราะความโลภมากของเจ้าไม่ใช่เหรอ รู้ไหมว่าของขวัญกล่องเล็กนั้น คือกล่องวิเศษที่สามารถขอพรอะไรก็ได้หนึ่งข้อ แต่เจ้าก็ทิ้งมันไป เพราะไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
เคโรได้ฟังก็สำนึก และยอมกลับบ้านไปโดยไม่ขอของขวัญใดๆจากซานตาคลอสอีกเลย